เกาะกูดกูดวิวมากจ้า
ก็นั่นแหละค่ะพวกเธอ ฉันจะพาพวกเธอไปเที่ยวเกาะกูดในเวอร์ชันประหยัดสุดๆ คือขับรถมาจากนนทบุรีแล้วก็มารับเพื่อนที่ระยองตราดนะคะ ทั้งหมดทั้งแก๊งประมาณ 7 คนค่ะ เสร็จแล้วก็ไปจอดรถที่ท่ารถนะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยนั่งรถกระปอนะไปที่ท่าเรือประมาณกิโลนึง เราก็ฝากรถไว้กับเขา2วันก็200แล้วก็นั่งเรือไปเลยค่ะ ชิลๆประมาณชั่วโมงหนึ่งนอนก็ได้ตะแคงก็ได้ แล้วแต่แหลมศอกมาลงอ่าวสลัดก็นั่งรถ2แถวต่อ
จาก
เขามีบริการฟรีนะทุกคนทุกเที่ยวรอบ ค่ารถ2แถวจะรวมกับค่าเรือมาแล้ว เขาจะมาส่งที่พักเลยที่พักก็อาคาเปิดไป1ขวด2ขวด3ขวดป้าเจ้าของโฮมสเตย์ก็คือใจดีมากเป็นโฮสเทลนะอยู่ในสวนผลไม้ มีตะลิมปิงมีมะม่วงเบามีทุกอย่างรสแซ่บทั้งนั้นทุกคนเขาก็ให้เราสามารถหยิบได้นะทุกคนหยิบแต่พองามนะทุกคนไปนอนนะคะ เป็นแบบโฮสเทลนอนรวมก็มีฝรั่งด้วยมีเพื่อนๆด้วย อันนี้เป็นเช้าวันรุ่งขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันก็เช่ามอเตอร์ไซค์ค่ะของที่โฮมสเตย์เหมือนกันรถเยอะมากรถแรงมาก
แก๊งเด็กแว้นโอ้ยร้อนตูดมาก ออกไปเลี้ยวขวานะ
สิ่งที่ควรจะมีนะคะก็คือกระเป๋าเงินที่เป็นเงินสดค่ะ เพราะว่าบางจุดยังไม่มีสัญญาณนะคะ ก็ใช้เงินสดบ้างโอนจ่ายบ้าง แต่ถ้ามีเงินสดก็จะดีมากๆเป็นแบงค์ย่อยๆ
อย่าโกงอย่าโกง
ต้องไล่น้ำหน่อยเนี่ย
โกงนะครับ
ถอยรถมาห่างๆดิ
ขี่รถรอบเกาะพอใช้น้ำมันไปประมาณ 50 บาทนะทุกคนเติมแค่นี้พอเติมเยอะกว่านี้เดี๋ยวเปลือง
เนี่ยหยอดให้พ่อเลย50เลยรอเลย
ลุงเอกเป็นธนาคารไปนะ ทำอะไรเป็นก็เป็นธนาคาร แต่อันเนี้ยไม่รู้มันคือร้านอะไร นั่งทานได้ไหม
พี่เราเนี่ย
เอ้ยระวังมาสามแยกวัดใจ
กิจกรรมบนเกาะก็จะมีขี่รถเล่นไปน้ำตกคลองเจ้าไปกินอาหารซีฟู้ดนะทุกคนแล้วก็ไปนอนเล่นริมหาดแค่นี้เองมันชิลๆสบายๆเดินเข้าไปจากป้ายนะทุกคนประมาณ500 เมตรก็ถึงแหละแต่มันจะลื่นนิดนึง จะเดินเข้าไปในน้ำตกนะคะ ไม่มีร้านค้านะ ทุกคนต้องเตรียมน้ำดื่มอาหารเข้าไปเอง แนะนำเป็นแค่น้ำดื่มก็พอค่ะ ไม่ต้องเอาอาหารเข้าไปหรอกมันเป็นขยะซะเปล่าๆที่น้ำตกคลองเจ้านะคะ ไม่มีอะไรเลยที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเป็นธรรมชาติจริง ๆ แล้วก็มีเชือกมาให้เราโดดเล่นด้วย แค่นั้นเลยเป็นสไตล์แบบฝรั่งเลยทุกคน เดินสำรวจเข้าไปไปเล่นน้ำแล้วก็ออกมา ไม่มีร้านค้าไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรเลย คือชิลๆกันมากๆ
Be careful อย่างดื้อแต่ละคน ไปเลยไปเลยมา นำโดดโดยคุณวิทยา
ไอ้แม่บอกอยากถ่ายรูปพ่อมา
นี่เราเบ่งพุงสู้กันอยู่นะครับ
มาน้ำตกของเจ้าแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปริมน้ำตกนะทุกคนมันสวยมาก แต่ว่ามันอาจจะลื่นนิดนึงต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะพลอยมาเที่ยวที่นี่นะคะ ได้เพื่อนฝรั่งเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าเขาไม่ได้มาสนใจหรือมาบูลลี่เรานะเขาจะเล่นตามที่เขาอยากเล่นทำตามสิ่งที่เขาอยากทำอยากโดดน้ำอยากดำน้ำอยากเล่นน้ำเขาก็เล่นเต็มที่เลย
เขารักฉันค่ะ เกย์จัง
ผมติดฟัน
สวัสดีค่ะ อีสานจอย
พอเล่นน้ำตกของเจ้าเสร็จแล้วเราก็จะมาอยู่ริมหาดกันค่ะทุกคนริมหาดนี้เป็นริมหาดสาธารณะนะที่ไม่มีโรงแรมอยู่ใกล้ๆคือใครจะขับรถมาจอดแวะก็ได้บางจุดที่เป็นหาดส่วนตัวเราก็เข้าไม่ได้นะคะถ้าเราไม่ได้พักในนั้น
ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะกูดนะคะทุกคน เกาะกูดสวยมากน้ำใสมากจะพาไปดูค่ะว่าข้างล่างเกาะกูดทะเลจะสวยและใสขนาดไหนค่ะ ไปเล่นทะเลกันค่ะทุกคน น้ำใสมาก ตรงนี้มันเป็นเหมือน ชายหาดสาธารณะเราไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าแล้วก็มาเที่ยวกันแล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ได้เลย เป็นไงคะเกาะกูดกูดวิวไหมล่ะ เขาเหมือนคู่เกย์เลยเนาะ ทุกคนที่นี่พลอยมาครั้งแรกนะคะแล้วจากการที่ได้มาเนี่ยก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยอยากมาอีกอะมันสวยแล้วมันเงียบสงบไม่มีแม่ค้าพ่อค้ามาวุ่นวายกับเรานะคะและอย่างนึงเนี่ยตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สาธารณะใครจะมานั่งจะมาเล่นก็ได้นะ เป็น วิวที่สวยอะชอบมีน้ำตกให้เล่นด้วยแล้วก็มีน้ำทะเล เกาะกูดกู๊ดวิวจริงๆค่ะ
หลังจากเล่นน้ำชายหาดกันเรียบร้อยก็จะไปหาของกินกันค่ะร้านที่ดูมาเป็นชื่อร้านชนทิชานะทุกคนอยู่ที่ แหลมตรงสะพานปลาเลยอาหารทะเลสดมากๆเลยเพราะว่าเขาเอาขึ้นจากเรือมาแล้วก็ทำให้เรากินริมตรงนั้นเลยรอกันประมาณ20นาทีก็ได้กินแล้วทุกคนแล้วคือเต็มโต๊ะเต็มโต๊ะมากกินกันช่ำใครมาแนะนำให้สั่งเมนูกุ้งถังกับแกงส้มถังของที่ร้านชนทิชาคือมันฉ่ำมันแน่นมันสดมากพอตักขึ้นปุ๊บนางเอาใส่กระทะใส่เครื่องแกงเอามาเสิร์ฟปึ้งเลย
ทุกคน นั่ง กุ้ง อร่อย
คือมากินริมสะพานปลาขับรถมาไกลหน่อยทุกคนจากที่พักแต่มันคุ้มค่ากับการขับมากเพราะว่าอร่อยอร่อยฉ่ำอาหารราคาไม่แพงเพราะพลอยสั่งไปอ่ะเยอะมากเดี๋ยวจะให้ดูบิลนะว่าราคาเท่าไหร่ราคาเครื่องดื่ม EL อาจจะแพงนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าอาหารที่เป็นของคาวเนี่ยราคาถูกแล้วก็สดค่ะ
감사합니다.
ย
ยังนึ่งไม่ได้
อร่อยมาก แสงออกปากโอ้โหอย่างนี้เลย กรึบกรึบเลยอ่ะ
ไม่อยู่ข้างล่าง
อืม
หน้าตา
มาเพื่อนๆ จะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ดูนะคะ ว่าหนึ่งคนใช้เงินไปเท่าไหร่
อันนี้มากันเองแบบชิลๆนะทุกคน
เน้นกินกับดื่มเป็นหลัก รอบหน้าจะไปไหนอีกเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังใหม่นะ